กราบสวัสดี FC ช่องสาระสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของ FB นะ วันนี้เรามาเจอกันที่เช้าวันที่ 27 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 0 7 เน้นเป็นบนนะคะ 07 นี้ ให้ทุกคนทำการมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะเลข 2 ตัวและ 3 ตัวจะให้เป็น 0 7 2 นะคะ เลข 2 ตัวจะให้เป็น 78 79 72 ลูดตัวเดียวนะคะ ให้เป็น 7 นะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาจะเป็นนิเคอิเช้าของวันที่ 27 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 2 5 เน้นเป็นบนนะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยค่ะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะเลข 2 ตัวและ 3 ตัวจะให้เป็น 2 7 8 นะคะ เลข 2 ตัวจะให้เป็น 5 6 5 7 แล้วก็ 58 นะคะ เน้นรูดตัวเดียวนะคะ ให้รูด 5 นะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาจะเป็นจีนเช้าของวันที่ 27 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 4 6 นะคะ เน้นเป็นบนนะคะ 4 6 นี้ให้ทุกคนทำการจับมัดกันให้หมดไปเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง เลขชุดเจาะ 2 ตัว 3 ตัวจะให้เป็น 4 9 6 นะคะ เลข 2 ตัว 4 7 4 8 แล้วก็ 49 รูดตัวเดียวให้เป็น 4 ไปเลยนะคะ ต่อมาจีนเช้าฮังเสงเช้าของวันที่ 27 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 3 9 เน้นเป็นบนนะคะ 39 นี้ทำการจับมัดกันให้หมดไปเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ เลข 2 ตัวและ 3 ตัวจะให้เป็น 302 นะคะ เลข 2 ตัวให้เป็น 30 31 แล้วก็ 32 เน้นรูดนะคะ เน้นรูดตัวเดียวให้เป็น 3 นะคะ และทั้งนี้ทั้งนั้นเราลงให้เป็นแนวทางนะ และแอดบีฝากช่องทางการติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือ LINE บูมนะคะ ก็ให้ทุกคนกดไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ใต้คอมเมนต์เราจะลงไว้ ใครที่เป็น FC ตัวจริงของ FB ก็ติดตามไลน์บูมได้นะคะ ดูกันฟรีนะ ตัวนี้ดูกันฟรีเลยนะคะ ไม่มีขั้นโฆษณานะ ก็เข้ามาติดตามกันเยอะๆนะคะ คลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ